เหมียวเหมียว เหมียวร้องทำไม ร้องทำไม หืม ค่ำแล้วเข้าบ้านแล้ว ได้เวลานอนแล้ว หืม ง่ายเอาปลาให้แล้วไงไปกินปลาแล้ว กินปลาไปแล้ว ไม่ออกแล้วนอนแล้วเนาะค่ำแล้ว รู้เปล่า มืดแล้วไปกินปลาไปเร็วนั่นไงปลาอยู่นั่นน่ะเร็ว เร็ว น้องเหมียวลองอยากออกไป เที่ยวนะคะ อยากออกไปเที่ยวใช่ไหม หืม พาเข้ากรงไม่ยอมอยากออกไปเที่ยว ได้เวลานอนแล้วเหมียว พอแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวใหม่นะ นอน ระวังตกนะเหมียว ระวังหงายหลังนะ ระวังหงายหลังนะ นั่งแบบนั้นน่ะนอนแบบนั้นน่ะหงายหลังนะ ฮะ ว่าไง ว่าไง เที่ยวทั้งวันแล้วพอแล้วนะ พอแล้ว จะหาใคร จะหาใครไม่มีใครมาแล้วเขากลับบ้านกันหมดแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เข้ากรงแล้ว เออ นอนเนี่ย ที่นอนประจำนี่ ที่นอนประจำใช่ไหม บน บน เจ้าแมวขี้บ่น นะ แมวขี้บ่นใช่ไหม เออ ขี้บ่นเนาะ ขี้บ่นจังเลย นอนได้แล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ